สวัสดีครับ พบกับเซลล์ต้น Isuzu ป้ายแดง เดี๋ยวเราจะพาไปชม X Series สี่ ประตู สีเทาปี สองพันยี่สิบสาม กันนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนไปดูกันเลยครับ
ในส่วนของลายสติกเกอร์ตรงฝากระโปรงหน้าก็จะเป็นลายใหม่เลยครับ กระจังหน้าสีดำเงาตัดด้วยสีแดงนะครับ แล้วก็ป้ายโลโก้สีแดง Isuzu นะครับ แล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตหน้าจะเป็นในส่วนของลายคาร์บอน Kevlar นะครับ ตัดด้วยเส้นสีแดงนะครับ ก็ให้ความสปอร์ต ไฟคู่หน้าจะเป็น แอล อี ดี Projector รุ่นนี้ก็ได้เป็นไฟ แอล อี ดี Projector มาแล้วนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างเป็นฮาโลเจน เดี๋ยวไปดูรอบคันกันครับในส่วนของล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นแม็กรมดำมาเลยนะครับ เป็นขอบขนาด สิบหก นิ้ว ก็ให้ความเป็นสปอร์ตนะครับ เข้ากับรุ่น X Series Speed ด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์ X นะครับ ส่วนกระจกมองข้างก็ได้เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่กระจกมองข้างมาด้วยนะครับสเกิร์ตรอบคันด้านข้างก็มี ชมด้านหลังกันบ้างครับ มาดูไฟท้ายคู่หลังกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ไฟเบรก แอล อี ดี แล้วก็มีกล้องหลังเพิ่มขึ้นมา กล้องมองหลังเวลาขนาดถอยหลังนะครับ สเกิร์ตด้านหลัง ก็จะเป็นลายนี้ ข้างๆก็จะเป็น อ่า ซี่ๆนะครับผม สองเส้นนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น อ่า ลายแคปบอน อ่า ตัดด้วยเส้นสีแดง โอเค สเกิร์ตด้านข้าง ครับคัน เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันครับว่ารุ่นสี่ประตูข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาดูแผงประตูกันก่อนเลยนะครับ แผงประตูตรงส่วนข้างๆเนี่ยครับก็จะเป็น สีดำเงาตัดด้วยเส้นสีแดง ก็ให้ความแบบ สวยงามนะครับแล้วก็ดูหรูหราไปด้วย แล้วก็แผงตรงคอนโซล ควบคุมกระจกนะครับ ตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้านะครับแต่ว่ายังไม่ได้พับไฟฟ้านะครับ ดูด้านในเบาะกันบ้างครับ รถคันนี้รอส่งมอบลูกค้านะครับก็เลยยังไม่ได้แกะ ถุงพลาสติกออก นะครับ เป็นเบาะผ้า ตัดกับลายสีแดงข้างๆนะครับในตัวนี้ จอทัชสกรีนเจ็ดนิ้วนะครับ พร้อมกับแอร์ ตัวนี้จะเป็นแบบเมนวลนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับหรือว่าเมนวลหกสปีด ส่วนของพวงมาลัย อ่าจะสังเกตว่าพวงมาลัยจะมี ตัวควบคุมเครื่องเสียงแล้วนะครับที่หน้าจอพวกนี้ เวลาขับรถก็ไม่ต้องไปนั่งกดหน้าจอเลยกดตรงนี้ได้เลย มาดูหน้าปัดกันบ้าง โอเคตัว X Series หน้าปัดก็จะให้ความแบบ ดูสปอร์ตนะครับสีแดงๆตัดด้วยสีขาวอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูคอนโซลกันนะครับ ส่วนคอนโซลก็จะเดินเส้นสีแดงลากลงขึ้นมานะครับแล้วก็ตัดสีดำเงานะครับ ดูด้านหลังกันนะครับรุ่นนี้เป็นสี่ประตู ครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย ข้างในคันนี้อาจจะรกๆนิดนึงพอดียังไม่ได้ แกะถุงพลาสติกแล้วก็ยังไม่ได้ใส่ผ้ายางนะครับรถรอส่งมอบลูกค้า ส่วนราคาเรามาดูกันบ้างนะครับว่าราคา X Series ตัวสปีดตัวเตี้ยเนี่ยนะครับ สีเทาใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม ราคาเท่าไหร่ คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับในสีนี้ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนสนใจ หรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ inbox กันเข้ามาได้เลย หรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก ห้า ห้า สาม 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 เซลล์ต้นยินดีให้คำปรึกษาครับ สวัสดีครับ